โอ้ครับผม มาจากกทม ครับผม ครับFC เพิ่นก็ได้เอาน้ำมาซอยปูนะครับเนาะครับงวดที่แล้วหมานบ่ครับงวดที่แล้ว
ก็นี่ละได้หน่อยๆก็เลยได้หน่อยนี่
โอ้ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเด้อทางหอครับครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ โอ้นี่ครับ FC ยิ้มตัวนี้ครับ
ประเด็น
ครับผม
ให้ปูตา ประแดกอึ้งครับประแดกอึ้ง
ครับมาประแดกอื่นก็มีครับ
ค่ะ
ครับนี่เพิ่น FC สายบุญของปูเนาะครับเนาะอยู่ไก่ปันไดเพิ่นก็มา
ค่ะนำน้ำมาเต็มคันรถเลยค่ะเยี่ยม
ครับเต็มขั้นรถครับ
ค่ะ
รอฟังรอชมปูสิว่าจังไดครับทะเบียนก็ตรงกับบ้านเลขที่พร้อมครับหัน
ค่ะ 2574ค่ะ
ครับ หาคิดจะเป็นที่ไปที่มาที่ปรากฏการขึ้นตัวเลขที่แม่ครู่เห็นอยู่ในลูกแก้วเด้
ค่ะปูว่าตาตองงวดเนาะค่ะสำหรับ57ค่ะ
ครับ ครับกันออกหาเก็ตมานี่แม่ครู่เป็นล่มเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าดึงไว้หลายซะเหลือเกินสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ครับผม แม่ครู่ได้เตรียมยาดมไว้แล้ว ครับผม ครับเป็นบรรยากาศนะครับข้างหอก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ FC มีโชคมีหมานแล้วก็ยังบ่ลืมทั้งหอครับก็ยังมาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างครับว่าเป็นน้ำเครื่องดื่ม
ค่ะ ค่ะเอาน้ำมาให้เนาะค่ะ
เครื่องดื่มมาจากน้ำมาจากแพ็คครับนี่
100 แพ็คค่ะพี่ยิ้ม
โอ้ 100แพ็คครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับ FC เพิ่นครับ เอาน้ำมาถวายปู่100แพ็คครับช็อตเด็ดดินี่
บ่ได้หลักแสนเด้ได้หลักหมื่นเด้นี่
ค่ะ
โอ้ครับว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยัง
ได้หลักแสนเนี่ยเอา เดี๋ยวรถหกล้อแกมาเลย
ครับ ครับปู่ว่าแห่งเฮ็ดแห่งใดครับแห่งท่านแห่งใดครับคาถาของปู่แห่งเฮ็ดแห่งรวยครับผม แห่งเฮ็ดแห่งรวยแห่งท่านแห่งใดแห่งเอาแห่งจนนะครับเด้อคาถาปู่ตาครับบ่มีหยังมากมายแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้สัญญาใจกับ FC มาจากบึงกาฬแล้วครับว่าสัญญาใจว่า90ว่าซั่นว่า งวดหน้าไปหัดล่ำรถครับเดี๋ยวก็ได้มาล่ำครับวันที่2ที่3ครับผม
บ่ได้หัดยาก
ครับผม
ต้องเขาอยู่นี่ก็มีนะครับ
ครับ
บ่ได้หันยากดอกแล้ว
โอ้แม่คู่เห็นหาเก็ดนะครับเด้ออยู่ลูกแก้วครับเห็นหาเก็ดแม่คู่เพิ่นก็ดึงไว้หลายแล้วครับผมคัดออกตัวนี้มากคือเป็นร่มเลยครับ แม่คู่เพิ่นไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หลายแล้วครับผม
น้ำก็มาจากกรุงเทพคนนี้บ่เป็นน้ำขอนแก่นเลย
โอ้น้ำกรุงเทพจากน้ำกทมยิ้มได้กินก้อนหมูเลยครับน้ำกทมนะครับเนาะครับผม ครับ FC ของปู่กับซอยกันหลายผู้หลายคนนะครับโอ้ยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอให้ ท่านลอยกลับขึ้นมาเป็นร้อยล้านนะครับเด้อ ครับผม ครับปู่เพิ่นก็จะดีใจเนาะครับเนาะลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นซอยกันคนละไม้คนละมือโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆครับครับอยู่ไกลปานใดนะครับย้อนความศรัทธา
ผู้ใดที่บ่อยากรวยเท่าปู ได้ค่าน้ำวันนี้บ่ได้ต้นเงินดอก
ครับนั่นโอ้ยสำเนียงก็ถือว่าดีครับใส่มืองานพอดี
ได้หน่อย
ใส่มืองานจังหวะ
ครับใส่มืองานพอดีเลยครับ
คือพ่อมืองานพอดี
ครับผม
เพราะว่าสิมาส่งมืองาน
ครับกาจุดธูปบอกปู่นะครับเด้อว่าได้เอาน้ำมาถวายปู่บอกชื่อเสียงเรียงน้ำปู่ครับจุดธูปเก้าดอกครับผมแล้วค่อยขึ้นหาปู่ ครับนี่แหละครับแรงศรัทธาของปู่ ที่ลูกศิษย์ลูกหามีต่อปู่เนาะครับเนาะโยไก่ปันไดครับมื้อนี้ทั้งช่องหรือว่าทั้งหอจะได้ชิมน้ำกทมครับครับผมน้ำแซ่บว่าท่านครับผม
อันเดียวนะ
ครับ นี่แหละครับบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศที่ลูกหลานของลูกหลานปู่ชีพขาวหรือว่าปู่ตาครับที่เพิ่นมีโชคมีหมานครับเพิ่นก็ได้นำปัจจัยหรือว่าน้ำเนาะครับเนาะมาซอยเฮ็ดซอยสร้างแล้วก็มาถวายไปต้อนรับมืองาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับบ่แม่นมื้องาน FC ท่านใดสายบุญปู่มาหาปู่ อิ่มท้องเมียสุผู้สุคนเนาะค่ะพ่อ
ครับและมีครับก็มีปู่กายเฮ็ดขนมจีนครับไว้ทุกมื้อครับเนาะไว้ต้อนรับ
ค่ะ
FC ของปู่ลูกหลานของปู่ครับ
ค่ะ
FC ท่านใดมาก็กินได้เลยครับ
ค่ะเป็นฝีมือของแม่นาคน้อยกับไอ้นางรำนางขาเหียนคือค่ะ
ครับ ครับน้องสาวนาคน้อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับที่ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทำอยู่นี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เป็นบรรยากาศฮือฮาแตงโมมานี่ครับลูกศิษย์ปู่บ่ได้ขาดสายเลยครับเพราะว่าก็ใกล้ฮอดมืองานแล้วเนาะครับเนาะครับใกล้ฮอดมือแล้วครับก็ขอขอบคุณ
ก็เป็น ค่ะ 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 สำหรับนางรำ
หลายๆ
ก็ใจดีเนาะค่ะคือนางขาปู่ก็เอิ้นนางขาเหียนค่ะเป็นแฟนของช่างเสยเนาะค่ะเพิ่นได้มาทำกับข้าวกับน้ำให้ FC กินทุกมื้อเลยล่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับมาทำกับข้าวกับน้ำแม่นบ่ครับแล้วก็ล้างถ้วยล้างสามไอ้ล้างถ้วยล้างจานผู้เดียวพร้อมดิ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับก็เป็นตะเลียตัวแต่ว่ายอมความศรัทธา
ค่ะ
นางขาเหียนนี่ครับเพิ่นก็เป็น
สายบุญ
สายบุญอีกขั้นหนึงนะครับเนาะเพิ่นเป็นแฟนกับสร้างเสยเนาะครับเนาะครับเป็นภรรยาของสร้างเสยแต่ว่าผัวเพิ่นไปทำงานแต่ว่าเพิ่นก็มาซอยงานปู่อยู่นี่ครับเทิงล้างถ้วยล้างชามรักษาความสะอาดเทิงเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาจะต้อนรับแขกครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆครับผมเพราะว่าทางช่องคือแตงโมตะกี้เพิ่นก็ตื่นไปมากเพิ่นก็ได้มาซอยกันล้างกับนาคน้อยเดี๋ยวนี้มีกระทั่งยากเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มีนางขาเหียนนี่นะครับเป็นภรรยาของสร้างเสยเพิ่นมาซอยเฮ็ดในจุดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆครับผมขอให้บุญกุศลนั้นขึ้นไปหาเพิ่น
ค่ะ
ร้อยเท่าพันเท่าเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะเดี๋ยวปู่ก็ให้รางวัลค่ะ
ครับเดี๋ยวปู่ก็ให้รางวัลเพิ่นครับ
ค่ะ
ครับผม ครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศอยู่หน้าหอนะครับเด้อ FC ท่านใดมาครับ
ค่ะ ปู่บอกแล้วค่ะ
ขาดแค่แนวหนึ่งครับคือธูป
โอ้
ครับคือธูปนะครับเด้อทางหอธูปพ่อครับ FC ท่านใดจะมาครับการเอาธูปมาก็จะได้กุศลอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
ธูปครับธูปคือขาดธูปเนาะครับเนาะครับผมหมู่บ้านนี้ทางหอก็ได้เรียนไปหาซื้อธูปครับเพราะว่าFC ว่ามีธูปจุดไหวเนาะครับเนาะคนละเก้าดอกนะครับมา
ถูกค่ะ ค่ะ
หาคนกับไปเบิดหอนึงแล้วครับนั่นแหละครับที่ไปที่มา
ค่ะ
FC ท่านใดจะมาจะนำธูปมาถวายปู่ก็ถือว่าเป็นได้บุญใหญ่เลยครับเพราะว่าได้ให้
ค่ะ
FC ทุกๆท่านได้ไหวเนาะครับเนาะเพราะว่าวันที่29นี่ครับเพราะว่าเพิ่นก็จะมาจุดธูปไหว้ปู่หลายครับใส่จำนวนหลายก็อย่าลืมธูปนะครับเด้อ FC ท่านใดครับจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาก็ถือธูปถือเทียนมาได้ถือว่าดีเลยครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศอยู่หน้าหอนะครับเนาะครับ ครับ เพิ่นกำลังจุดธูปขอเงินล้านจากปู่นะครับเด้อบอกจำนวนปู่ตาปู่ชีพขาวพร้อมครับ ปู่ได้บอกหลายเทื่อได้สุดนั่นสร้างเสยครับขอสวขอลาภจากปู่ปู่ได้ว่าบ่บอกพ่อเนาะว่าเอาเท่าไหร่ว่าซั่นว่าครับปู่ก็ทำใจลำบากดิครับกันบอกล้านปู่ก็ให้ล้านเด้ครับผม
ค่ะ ค่ะเอาเป็นช่วงๆนะคะยิ้มแจ้งอาหารมื้อนี้
ครับ
FC เฮาได้ค่ะ
โอ้ค่าอาหารมื้อนี้เนาะครับเนาะปู่ก็บอกว่าอยู่กับรถคันดำครับ
ค่ะ
ครับทะเบียนกา9 บ่แม่น98ครับ 9810ครับผม
68 ค่ะ98 ค่ะ
9810นะครับเด้อครับนี่ปู่ว่าค่าอาหารมื้อนี้ครับ คือมี เหตุการณ์บ่น่าคาดฝันครับคืออยู่ดีๆแล้วก็ถอยรถไปหากับต้นเจียงคุ้น
ค่ะปู่ว่าถ้าบ่อยากง่วง
ครับ
ก็ให้กิน
ให้ไปดื่มไปซื้อเครื่องดื่ม
ค่ะ
190 เปอร์เซ็นต์ว่า
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
500 ค่ะ
เอา 590ครับ
590ค่ะ
ครับ590ครับผมครับคันบ่อยากให้โซเฟอร์ง่วงไปซื้อ590ก็ฟังดีนะครับเด้ออาจจะเป็น10นะครับเด้อค่าอาหารมื้อนี้
ค่ะ เพราะว่า90 เนาะค่ะ
ครับผม ครับเพราะว่า90แม่ ครับผม ครับ สำหรับต่างประเทศเด้อครับเด้อ FC ท่านใดก็เฝ้าไปจัดด่วนครับ เพราะว่ายิ้มก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะครับก็บ่รู้ว่าเป็นเวลาใดนะครับเด้อก็ FC ก็ไปพิจารณาเอาครับผมทางช่องเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับจะพาไปเบิ่ง FC เพิ่นจุดธูปขอโชคขอลาภขอเงินล้านจากปู่นะครับเนาะ ครับผม FC เพิ่นก็มาจากกทมครับแนะนำมาครับ
ค่ะนี่ก็เป็นกล้วยใหญ่เนาะค่ะที่ FC สายบุญค่ะผู้ใดมาก็เอามาเป็นเครือเนาะค่ะ ค่ะ กล้วยเครือนี่หาม3คนเนาะค่ะ สำหรับเครือที่สองนี่หาม2คนค่ะ เห็นคุณแม่เพิ่นหามมา2คนเนาะค่ะมื้อเช้านี่ค่ะ ก็อย่าลืมตัวเลขเนาะค่ะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้เนาะค่ะ
กินกล้วยเอาโชคเอาลาภกันนะ
ค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
สั่นแม่บอกว่าให้กินข้าวนำไปนำ
กินกล้วยเอาโชคเอาลาภ
สั่นแล้ว
อ่า
อัตมือซุมื้อเพิ่นเคยกินข้าวสวยมื้อนี้สั่น
กล้วยมาเสียมาเกี้ยใหญ่เกี้ยงามเสีย
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขเนาะค่ะเป็นตัวเลขของปู่ตากับคุณแม่บายศรีมื้อเช้านี้เนาะค่ะก็เพื่อ FC เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเนาะยังบ่เห็นค่ะเป็นตัวเลขของคุณแม่บายศรีเนาะค่ะ มี90 95กับ590ค่ะ เท่านี้ค่ะสำหรับตัวเลขของคุณแม่บายศรีเนาะค่ะ คุณแม่ท่านเราก็อายุได้90แล้วค่ะคุณแม่บายศรีอายุได้90ปู่ตาต่อให้ไปอีก95ปีค่ะ95ปีเนาะค่ะ แล้วก็
เฮ็ดงานเพิ่นไปกินแฟนเจ้าของ รู้เลยตัวอย่าง
ค่ะ
ครับ
จุดเลยค่ะอาหอดมาถึงปูตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ
ขอ 12 ล้าน งวดนี้
ค่ะ จะเอาจักล้านก็
เอาเสียบบ่ครับเสียบบ่ขอบคุณนะเสียบบ่ไปซิมไป เอากินนะครับเด้อ ฝีมือนาคน้อยกับนางขาเหียนครับเอาสวรรค์กล้วยนะครับนับเอานับกล้วยครับ
ทุกวันกล้วยนี่ละ
เอาเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ
จะมันงาม
ครับ เอาคุณพ่อมาจากทางไหนน้อนะครับน่ะ
มากันเนี่ยแหละครับมาแต่
โอ้กทมคือกันครับเอา FC กทมมาหลายนะครับเด้อ
โอ้ค่ะมื้อนี้ FC ขอนแก่นเฮามาหลายเนาะค่ะ
ครับมางวดหน้าผมเห็นงวดหน้าย่างใดคือครับเพื่อนคุณแม่นะครับที่มาเฮ็ดต้นมะขามมาเมื่อวานเฮ็ดต้นไอ้นั่นนะเนาะ ครับ โอ้ครับ โอ้มันจะเสียบได้ยิ้มกระยากแล้วครับนี่
หอมห้อยค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีทุกคนค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนั่งเลยครับตามสบายครับ
ค่ะ
อันนี้แหละคุณแม่
ยัง
โอ้เฮ็ดง่ายๆแม่แต่ว่าเอาใส่ มันครับเอาใส่ขั้น
เดี๋ยวเอา เดียว
ครับ
นโยบายใหม่ใส่พานค่ะ
ครับนโยบาย อะไรเนี่ย โอ้บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเป็นผู้ใหญ่จังซั่นล่ะครับเพราะว่ามี
ค่ะจัง ค่ะจังเป็นหอ
การเฮ็ดให้มันยากนะครับ
จังเอาไปเฮ็ดอยู่เป็นหอ
ครับเฮ็ดเป็นหัวเลยครับเพราะว่าเอาใส่พานที่มาถวาย
โอเคจะก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็เตรียมประกาศจดแล้วค่ะเพราะว่าแตงโมจะจบคลิปแล้วเนาะค่ะนี่เป็นตัวเลขของคุณแม่บายศรีมื้อเช้านี้เนาะค่ะ
คือ ว่าแขกมาหลายกับมาเฮ็ดต้นมันว่า ครับอันนี้ บรรยากาศนะครับเนาะ
เป็นตัวเลขของคุณแม่บายศรีมื้อเช้านี้ค่ะพี่น้อง FC เฮาจดไปเด้อค่ะ
ที่ประขามปูตาครับลูกหลาน คนก็มาก็ขาดสายนะครับตั้งแต่เช้าครับเอานั่งเลยเลยคุณแม่นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยครับเดี๋ยวยิ้มจะปล่อยทุกฟังครับผมเดี๋ยวบอกตัวเลขเด็ดๆพร้อม90นี่เป้าไปยิบด้วยปูท่วมบ้านนี่ละแผงนี่ละมีรางวัลใหญ่มากครับผมคนนั่งอยู่นั่นล่ะ ครับ
ค่ะสำหรับแนวทางอาหารมื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้อง FC เฮาไปตัดเล่นเอาเนาะค่ะ
นี่นะครับขนมจีนครับฝีมือหนักหน่อยมั้งครับนี่ รับนั่งขาเหียนมันบ่นี่ เป็นแต่เสียบยิ้มน้ำลายไหลแล้ว
ให้พี่น้อง FC เฮาไปตัดเล่นเอาเนาะสำหรับอาหารรายวันมื้อนี้ค่ะ
คนลงไปไต่ครับไม่ได้ตัวคนเลยครับว่าต้องเกรงใจครับ
9810 เนาะค่ะพี่น้อง FC เฮาค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้โชคหมานสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
อัน FC ขันลูกหลานผู้ใดมาบ่กินนี่ปูเครียดเด้อ